แสดงแบบใส่วิกสีขาวแต่เป็นผู้หญิงนะแต่ใส่วิกสีขาวเนี่ยหน้าโคตรเหมือนจีดากอนเลย
จริงดิ
เออ แต่พวกเขาเวอร์นะ
ยาก โอ้โหเพลงเนี้ยยากสุดๆเลย
มันแต่มันอ่ะถ้าเกฟเป็นร้องเกฟคิดว่ามันยากตรงไหนที่สุด
ไอ้รอนแรปอะ
มันแรปหมดเลยใช่ไหมมันมันแบบมันแปลกๆอ่ะ
อืม
มันอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันใส่เกียร์มามาตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
เออ
มันเร่งมาเลยอ่ะคือใจเย็นให้ผมหน่อยก็ได้นะครับ
มันเร่งมาเลย
คือผมไม่ทันอ่ะ
พี่พี่พี่ฝรั่งร้องได้บางคำอย่างเงี้ย พี่ฝรั่งอ่านอ่านอ่านภาษาไทยออกใช่ปะ
ได้แต่ไอ้โกโด โดโดเออแต่ไอ้โกโดอะไรนันจิงโยเป็นไอ้โยโยได้
มาซ้อมกันเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าประวัติอีกหน่อยอยากรู้
คือ และจีดีอะมีเขาอ่ะยี่สิบเอ็ด ซานดาร่า แล้วนี่รูปในนี้ ใน ในนี้
Fantastic Fantastic
นี่ จีดากอนมีเขาคนนี้
เป็นแฟนกันเนี่ยเหรอ
ก็เออน่าจะ
ขอดูเอ้ยขอดูหน่อย
สวยมากอายุเท่าไหร่ให้ทายคนนี้
คนเดียวเหรอ
ใช่
ถ้าถามมันต้องเด็กแน่ๆเลย ประมาณสักแบบสิบเจ็ด
อืมอายุเท่าไหร่ ไม่ใช่
สิบแปด
ยี่สิบเจ็ด
ฮะเดี๋ยวคนไหนยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
จริงเหรอ
ยี่สิบแปด
ไอ้นี่หน้าแบบโคตรเซ็งอะ
นี่เด็กสิบเจ็ด
โอ้ไอ้นี่หน้าแก่กว่าไอ้ไอ้สองตัวนี้อีกอะ
สิบหกสิบหก อันนี้ยี่สิบแปด
ผู้หญิงมีกล้ามอะ โคตรสวยเลย
ทเวนตี้วันแบบแบบคู่กับบิ๊กแบงอะ อยู่อยู่ภายใต้สังกัด วาย จี เหมือนกันแต่แบบเหมือนอยู่คนละค่ายแต่มันชอบมา featuring ด้วยกันบ่อย เพราะว่าแนวเพลงมันเดียวกับบิ๊กแบงอะ
ไม่รู้หมดเลยอะ ไม่รองเท้าที่สวยเนาะไนกี้เขาสวยนะ
เคก็ชอบ อืมใช่
โอเคไม่แต่แบบบิ๊กแบงมันดังเอ้ยไม่ใช่ไอจีดากอนมันทำไมอ่ะมันมันมามันมาดังได้ยังไงอ่ะ
ก็ดังบิ๊กแบงเนี่ยแหละแบบบิ๊กแบงอะ
บิ๊กแบงมันเป็นกลุ่มเลย
ที่จริงอะบิ๊กแบงอะดังนานแล้วนะ แต่แบบแค่ไม่มีคนรู้จักอะ
ไม่กี่คนนะบิ๊กแบงอ่ะ
บิ๊กแบงมีหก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 เออใช่หก
แล้วกลุ่มอะไรที่ดังที่สุดในเกาหลีซูเปอร์จูเนียร์
ก็
หรือ ทู พี
เออ
ทู พี เอ็ม ตอนนี้มาแรงมากเลย
ใช่ แต่ว่าที่เกาหลีชอบเยอะสุดก็บิ๊กแบงก็ต้นต้น Girl Generation
ทู พี เอ็ม นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่อะ
ทู พี เอ็ม ก็
แต่สู้ Big Bang ไม่ได้
เยอะเยอะ สู้ได้
ชอบชอบใครที่สุดใน
คือ
Big Bang เอ้ยไม่ใช่ใน ทู พี เอ็ม นี่คุณหล่อไหมคิดว่าหล่อไหม
หล่อหล่อมาก
น่ารักมันจะแบบตามันจะแบบ
เออน่ารัก แต่เก็บเก็บไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษเพอเก็บไม่ค่อยได้ชอบอะ
ชอบแต่ดองโฮคนเดียวนะรักเดียวรักเดียวใจเดียวเออ
ชอบลองงง ใช่รักเดียวใจเดียว ชอบมาก
<laughs> แต่เอ้ยแต่ได้ข่าวว่าคนที่อยู่ใน ทู พี เอ็ม ไอตัวเล็กๆสุดอะ มันออกไม่ใช่เหรอ
เจบอมไงเจบอม
เพื่อนพี่ไปเกาหลีมาเว้ยแล้วดันเจอแล้วถ่ายรูปลง Facebook ด้วย
จริงเหรอ
เออแบบอยู่แบบติดกันเลยอะ โอ้ย
เจบอมเจบอม
หล่อมากเลยเขาบอกหล่อ
หล่อมากใช่เจบอมหล่อ
J Bomb ทำไมชื่อมันชื่ออันนั้นชื่อแต่งเองใช่ไหมไม่ใช่ หรือเป็นชื่อเกาหลีเลย
ไม่ไม่ชื่อเกาหลีใช่เจบอม
จริงเหรอ J Bomb ไม่ได้ G-Dragon เออแล้วมันมีเต้นเต้นมันเต้นยากไหมใน เอ็ม วี G-Dragon อะท่าเต้นมันแบบยากไหมหรือว่ามันเต้นเยอะไหม
ไม่แบบออย่างเงี้ยแบบแบบ มันมันไม่ไม่ไม่เร็วไม่เร็วเท่ากับ Sorry Sorry แต่ก็เร็วอ่ะจังหวะก็ประมาณนั้น
แล้วมันต้องแนวไหนนึกออกไหม
จังหวะ
แล้วแบบ G-Dragon มันต้องแบบสไตล์ยังไงแบบ
ฮิปฮอปไง G-Dragon ฮิปฮอปนะ
เป็นฮิปฮอปเหรอ
เป็นฮิปฮอปฮิปฮอปกึ่งกึ่ง อาร์ แอนด์ บี ล็อกอะไรอย่างเงี้ยผสมกัน
อยากได้อยากได้
แต่ว่า
ทู พี เอ็ม อ่ะอยากได้เพลงพี่น้ำแข็งอ่ะ
เหมือนกันแต่ คลิปอยากได้ของพี่มีน
จริงเหรอรันรันรันนะนะ
เออ
อยากได้แบบ Again Again อย่างเงี้ยแบบโคตรเท่เลยที่มันออกใส่สูทใช่ไหมแล้วมันใส่ถุงมืออะโคตรอยากอย่างนั้นเลยอ่ะ
เออ เฮ้ยแต่จีดาก็พูดจริงก็หล่อหล่อกว่าหล่อแบบเพลงอะหล่อกว่า ทู พี เอ็ม นะ
เหรอ
จากความรู้สึกของเกมอะ
ดูหน้าเจ๊ เจ๊โคตรน่ารักเลยเจ๊กับพี่กีนอ่ะโคตรน่ารักเลย พี่กีนน่ะน่ารักมากเลยพี่ตัดเล็บก็ไม่เป็น
อะไรนะ
พี่กีนอ่ะโคตรน่ารักเลย เนาะมันน่ารักนะมันน่ารักแบบธรรมชาติอ่ะ
Hey boy,
ตลกอะ
it's about time
เออตลกกับ ธรรมชาติอ่ะ
and the time is up.
หอก็หอ ทั้งคืนอ่ะ
I have this for my girl, you know.
เมื่อวานนะเปลี่ยนกางเกง
Sometimes you act like you don't care.
แบบขึ้นกางเกงแล้วขอบตูดมันจะดำดำ
That's only you want learn.
แล้วคือตอนมันตอนมันก้มใช่ไหมพี่ไอ้กางเกงมันจะซึดขึ้นหน่อยมันจะเป็นเส้นดำอ่ะอีแต่ผมจะห่อโคตรห่อ แต่น่ารักพี่กินน่ารักมาก
ตัดเล็บก็ไม่เป็น
แล้วตอนมันเครียดอ่ะมันมันจะมันจะอ้วกอ่ะเห็นคอนเสิร์ตผมแบบจะไปหาม้าไงแล้วมันสงสารพี่กีนไงพี่กีน เสียงโคตรโคตรตลกเลย พี่กินหามากถ้าพี่กินออกอีกคนนะโห โคตรเซ็งอะ
ไม่มีใครให้ขำน้ำมันนั่นแหละหมูกูมันนั่นหนือ
โช
อึดอัดกับภาษามาก
เฮ้ยไปเอาเนื้อเพลงมา
가듯이 시래 시선을 걸어 지금은 세져.